สวัสดีครับบ้านและสวนผักหวานป่าเค้กครีมวันนี้จะมาแนะนำเทคนิคดีๆในการ แกล้งต้นผักหวานป่านะครับ เพื่อให้เกิดกิ่งกระโดงนะครับ โดยการโน้มกิ่งนะครับ วิธีการก็ ง่ายๆเลยครับ หาเชือกมามัดนะครับ แล้วก็โน้มกิ่งลงไป นะครับ แล้วก็ใช้วัสดุอยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยอย่างเช่นล้อยางนะครับ ที่เราเอาไว้กันไกลเขี่ยนี่แหละครับ ก็เอาสามารถมาวางทับกิ่งนั้นได้นะครับ ถ้าหากไม่มีเชือกไว้มัดนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าต้นจะตายนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าต้นจะไม่สวยนะครับ เราทำเพื่อให้เกิดกิ่งกระโดงขึ้นมานะครับ แล้วกิ่งกระโดงที่เกิดใหม่ จากการโน้มกิ่งจะโตเร็วมากนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่าง ต้น ที่ผมโน้มกิ่งนะครับ แล้วมันเกิดกิ่งกระโดงขึ้นมายังไงนะครับ อันนี้ดูก่อนนะเวลาโน้มเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ผมโน้มไปนะครับ โน้มกิ่ง ไปด้านซ้ายด้านขวาก็ได้ กิ่งกระโดงจะเกิดขึ้นมาใหม่นะครับเราสังเกตดูดีว่ากิ่งกระโดงกิ่งที่แทงยอดขึ้นมาเนี่ย จะโตเร็วนะครับ ในไม่กี่เดือน